สวัสดีครับผู้ชมพบผมแล้วนะครับกับนายแมนโฟโต้ที่จะมาพูดคุยเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับวง BNK48 แล้วก็วง CGM48 เช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยเห็นผมใส่เสื้อตัวนี้อยู่นะครับก็ถ้าเป็นแฟนคลับน้องน่าจะทราบกันดีอยู่แล้วนะครับแล้วก็วันนี้เป็นวันที่พิเศษมากๆด้วยนะครับเพราะว่าเป็นวันครบรอบวันเกิดอายุ 17 ปีของน้องพั้นซ์วัชรีด่านผาสุกุล สมาชิกรุ่นที่ 1 ของวง CGM48 นั่นเองนะครับก็ตามธรรมเนียมปฏิบัตินะเนาะผมก็ต้องมาสรุปเรื่องราว ต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตของน้องพั้นซ์ตั้งแต่ก้าวเข้ามาเป็นไอดอลก้าวเข้ามาเป็นสมาชิกของวง CGM48 นะครับรวมถึง ก็จะมาสรุปเรื่องราวที่เกิดขึ้นในรอบปี 2565 ที่ผ่านมาตามโปรเจกต์พิเศษของวงด้วยนะครับก็รวบยอดกันไปเลยนะครับก็ ถ้าพูดถึงน้องพั้นซ์เนี่ย ตัวผมเองเนี่ยเห็นน้องตั้งแต่วันแรกที่น้องเข้าวงมาเลยนะครับก็คือวันที่น้องเปิดตัวในฐานะ สมาชิกวง CGM48 ในงานมีกัปตันชิฮินินนะครับที่เขามีเซอร์ไพรส์ตอนท้ายเปิดตัว member รุ่นที่ 1 ของวงมาเนี่ย ภาพที่ผมเห็นน้องพั้นซ์เลยก็คือน้องเป็นเด็กสาวที่ ตัวเล็กมากๆเล็กยิงเล็กเกือบจะที่สุดในวงเลยนะครับคือตัวโตกับมิ้วนิดนึงอ่ะแต่ก็พอๆกันนะคู่กันเลยนะครับสองคนนี้แล้วก็ ในส่วนของหน้าตาก็เห็นอยู่แหละว่าน้องเป็นเด็กที่น่ารักมากๆนะครับแล้วก็มั่นใจเลยว่า โตมาต้องสวยน่ารัก มากแน่นอนนะครับแล้วก็เป็นเรื่องจริงนะครับน้องโตมานี่ยังสวยอย่างน่ารักเลยนะครับประทับใจมากๆนะครับแล้วแต่ว่า สิ่งที่ผมเป็นห่วงเกี่ยวกับน้องพันธุ์เลยก็คือในระบบของ 48 Group เนี่ยเขาฝึกกันหนักมากๆนะครับ แบบเราก็เห็นกันนะรุ่น 1 รุ่น 2 ของ BNK48 ที่เข้ามาก่อนเนี่ยแบบมีแต่ฉากซ้อมเต้นและน้ำตาไหลกันเยอะมากๆใช่ไหมครับแล้วก็เป็นห่วงว่าน้องจะทานไหวหรือไม่นะครับแต่ว่า สุดท้ายน้องก็ ทานไหวนะครับน้องเจ๋งมากๆเก่งจริงๆนะครับน้อง ทุกคนน่าไม่รู้รู้หรือเปล่าหรือทราบหรือเปล่าว่าน้องพันธุ์คือ หนึ่งใน member เพียง8คนเท่านั้นของวง CGM48 ที่ยัง ติดเซบัสึในเพลงหลักในทุก ซิงเกิลทุกอัลบั้มมาจนถึงทุกวันนี้นะครับมีเพียง8คนเท่านั้นจริงๆนะครับเรามาลองไล่ผลงานของน้องพันธุ์ กันดูนะครับก็เริ่มตั้งแต่ซิงเกิล แรกเชียงใหม่106นะครับก็น้องพันธุ์ก็มีรายชื่อติด เซบัสึในเพลงหลักก็คือเพลงเชียงใหม่106นั่นเองนะครับรวมถึง เพลงรองอีก2เพลงน้องก็เก็บกินด้วยนะครับตามธรรมเนียมปฏิบัติของวงนะครับไม่ว่าจะเป็น CGM48 หรือว่าโอนิไกวาเลนตินนะครับก็ ดีงามสุดยอด มากๆนะครับแล้วก็ มาใน ซิงเกิลถัดไปก็คือซิงเกิล Melon Juice เนี่ยก็ยังมีรายชื่อของน้องพันธุ์ ติดเซบัสึ ในเพลงหลักก็คือเพลง Melon Juice เช่นเคยนะครับรวมถึง เพลงรองอีกหนึ่งเพลงด้วยก็คือเพลงดาริกาโนตาเมนิที่เขาร้อง คบกันทุกคนเลย25คนในเวลานั้นนะครับ หลังจากนั้นก็ก้าวมาสู่ซิงเกิลที่3ก็คือซิงเกิลมะลิ ซึ่งเป็น original song ครั้งแรกของวง CGM48 รวมถึงเป็นเพลงหลัก ที่เป็น original song ของ 48 Group Thailand เพลงแรกด้วยนะครับน้องพันธุ์ก็ยังคงมีรายชื่อติด เซบัสึในเพลงหลักก็คือเพลงมะลิเช่นเคยนะครับรวมถึงเพลงรองอย่าง Chain of Love ก็มีชื่อน้องอยู่นะครับเซบัสึเขาก็จะเหมาเพลงนี้ไปด้วยนะครับแล้วก็ เพลง บ้านแห่งหัวใจนะครับที่ร้องรวมกัน25คนอีกแล้วนะครับน้องพันธุ์ก็มีรายชื่ออยู่ เช่นเคยนะครับ หลังจากนั้นก็มาต่อกันที่ อัลบั้มที่1นะครับก็คือการรวม เขาเรียกว่ารวม ครบ3ซิงเกิลก็จะรวมเป็น1อัลบั้มใช่ไหมครับ น้องพันธุ์ก็ยังคงมีรายชื่อ ติดเซบัสึในอัลบั้มนี้อยู่เช่นเคยนะครับในเพลง Alien Pleasure นะครับก็โอ้โหติดมารัวๆเลยรวมถึง เพลงรองที่เป็นเพลงมะลิเวอร์ชันพิเศษที่ร้องรวมกัน25คนครั้งสุดท้ายด้วยน้องพันธุ์ก็ มีรายชื่อติดอยู่แล้วนะครับอยู่ในหมู่นะครับก็ นี่คือผลงาน ในช่วงที่ผ่านมานะครับก่อนปี 2565 นะครับแล้วก็มาในปี 2565 เนี่ย ในส่วนของซิงเกิลเองเนี่ยน้องพันธุ์ก็ยังมีผลงาน ติดเซบัสึทุกครั้งต่อไปอีกเช่นเคยนะครับไล่มาตั้งแต่ต้นปีเนี่ย ก็จะมี ซิงเกิลที่ 4 ของวง CGM48 นะครับก็คือซิงเกิลมาเอชิกะมุกะเนะนะครับน้องพันธุ์ก็ มีรายชื่อติดเพลงหลักเช่นเคยนะครับไมชิกะมุกะเนะเช่นเคยนะครับต่อด้วย เพลงรองอย่างรถไฟสายรุ้งน้องก็ยังคงมีรายชื่อ อยู่เช่นเคย นะครับก็ ดีงามดีเยี่ยมมากๆนะครับสุดจริงๆนะครับแล้วก็ นั่นคือช่วงต้นปีส่วนช่วงปลายปีก็มีการออกซิงเกิล ใหม่ขึ้นมาอีกซิงเกิลหนึ่งนะครับตอนแรกนึกว่าจะไม่มีแล้วโดยสรุปมีจนได้นะครับก็คือ ซิงเกิลที่5ของวง CGM48 ซิงเกิล2565 ที่ อ่ะเป็นอีกครั้งที่วง CGM48 มี Original Song นะครับเป็นเพลงที่ 2 แล้วนะครับ และน้องพันก็มีรายชื่อติดอยู่ในเพลงหลักที่เป็น Original Song นี่แหละก็คือเพลง 2565 นะครับ เท่านั้นไม่พอครับ ไม่หยุดอยู่แค่นั้นน้อง ตอนนี้น้องพัฒนาไปไกลกว่านั้นแล้วก็คือมีโอกาสได้เป็น center ในเพลงรองด้วยนะครับ ก็คือเพลง Only Today เวอร์ชันล้านนานะครับ คู่กับพี่แองเจิลนะครับ ก็ ว้าว สุดยอดจริงๆนะครับ พัฒนามาเรื่อยๆแล้วเนาะไม่ใช่แค่ติดเซมบัสึ ทุกครั้งอย่างเดียวก็ก้าวขึ้นมาติด center เพลงรองแล้วนะครับ ก็อาจจะมีโอกาสเป็น center เพลงหลักในเร็วๆนี้ก็ได้นะครับ ใครจะไปรู้ นะครับ นี่คือผลงานในส่วนของซิงเกิลในวง CGM48 นะครับ แต่ว่า ในส่วนของ น้องพันธุ์เนี่ย ผมว่าในวงเนี่ยน้องแทบจะไม่ต้องพิสูจน์อะไรต่อแล้ว แต่ว่า มันก็ยังมีแบบจักรวาลที่มันขยายใหญ่ไปกว่านะครับ กว่าใน CGM48 ก็คือ 48 Group Thailand นั่นเองนะครับ ที่เขาจะมีงานงานหนึ่งที่ เหมือนให้แฟนคลับมาลงคะแนนเสียงเลือก member ให้ติดเซมบัสึติดเพลงกันใช่ไหมครับ ก็คืองาน General Election นั่นเองนะครับ ซึ่งน้องพันธ์น่ะเคยร่วมอยู่ครั้งหนึ่งตอนงานครั้งที่ 2 แต่ว่าไม่มีรายชื่อติดเพลงนะครับ ก็ ทำให้น้อง แอบหวังอยู่ลึกๆแหละว่างาน General ครั้ง ต่อมาหรือครั้งล่าสุดครั้งที่ 3 เนี่ย น้องก็อยากมีรายชื่อติดให้ได้นะครับ ติด1ถึง48 ให้ได้ ก็แฟนคลับก็รับรู้ตรงนี้นะครับ แล้วก็เห็น น้องพันธ์ทุ่มเทกับวงตั้งใจทำงานทำตัวเป็นเด็กดีมีระเบียบวินัยเคร่งครัด ตลอดเนี่ยก็อยากให้น้องได้สมหวังสักครั้งนะครับ ก็ร่วมแรงร่วมใจทำโปรเจกต์กันนะครับ แล้วก็ สุดท้ายน้องพันธ์ก็มีรายชื่อติดอยู่ในอันดับ1ถึง48 จนได้นะครับ ก็อยู่ในกลุ่มของ Next Girl นะครับ ที่ ต่อมาเนี่ยน้องพันธ์ก็ตอบแทนแฟนคลับทุกคนกับผลงานเพลง คิโนโอโยริโมโตสุกิชอบเธอมากกว่าเมื่อวานได้อย่าง น่ารักสดใสมากๆนะครับ ใน MV ก็น่ารักแล้วก็ เวลาโชว์เต้นบนเวทีแล้วก็จะเห็นสเต็ปการเต้นของน้องพันธ์ที่ เก่งจริงๆอ่ะน้องพันธ์เต้นได้ทุกแบบจริงๆนะน่ารักก็ได้อ่อนช้อยอย่าง 2565 ก็ได้ หรือว่า เข้มแข็งหนักแน่นอย่าง มาเอชิกะมุกเนะน้องก็ทำได้ดีนะครับ ก็คือเป็น member ที่ สมบูรณ์แบบในเรื่องของการเต้นจริงๆนะมีหลายคนบอกว่า พันลายเต้นสวยมาก แล้วก็ตัวของรีนาเองเคยบอกว่าพันเนี่ยสไตล์การเต้นลายการเต้นคล้ายกับเขาด้วยนะครับ ก็ถือว่า ว้าวสุดยอดมากๆจริงๆนะครับ ก็ อ่ะนี่ก็คือผลงานในส่วนของเพลงกันไปแล้วนะครับ คราวนี้ก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่ผมรู้สึก ประทับใจในตัวของน้องพันมาตลอดเลยนะครับ ก็คือ ทุกคนน่าจะทราบกันดีอยู่แล้วหรือบางคนไม่ทราบก็จะทราบในวันนี้แหละว่าน้องพันเนี่ย เขาเข้ามายืนอยู่จุดนี้ได้เนี่ย เพราะว่าเขาชื่นชม พี่สัจจังน้องสัจจัง BNK48 สมาชิกรุ่นที่1ของวงเนี่ยนะครับเขาชื่นชม พี่สัจจังมากนะครับแบบว่าเป็นแทบจะเป็นเข็มทิศนำทางชีวิตเป็นแรงบันดาลใจเป็นทุกๆอย่างเลยที่พาให้ น้องอยากสมัครเข้ามาอยู่ในวงเพื่อใกล้ชิดพี่สัจจังให้ได้นะครับแล้วก็ณเวลา จากวันนั้นจากวันแรกๆที่น้องเข้าวงมาได้เนี่ย น้องก็แอบฝันมาตลอดว่าอยากเจอพี่สัจจังสักครั้งจนกระทั่ง พี่สัจจังก็รู้เรื่องแหละว่าเฮ้ยน้องพันอยาก เจออยู่พี่สัจจังเลยไปขอ ไลน์พี่ลีนะ ไลน์น้องพันจากพี่ลีนะมาแล้วก็โทรหาในไลฟ์ของตัวเองซึ่งก็รู้ก็เห็นอยู่ว่าพันเข้ามาดูนะครับมันก็จะเห็นแบบ โอ้โหวันนั้นแบบดูไปก็จิกหมอนไปนะครับคือ พันก็อายอะเขินอะได้เจอไอดอลตัวเองนะครับเสียอาการมากแล้วก็ใน สัจจังเองก็ค่อยๆตะล่อมตะล่อมจนพันกล้าคุยกล้าเล่นกับสัจจังในที่สุดนะครับ แล้วก็เราก็จะเห็นว่าเวลา มากรุงเทพทีพันก็จะมาขอถ่ายรูปพี่สัจจังนะครับพี่สัจจังก็เอ็นดูน้องแหละนะครับก็ยืนถ่ายรูปคู่กัน เสมอนะครับ ตั้งแต่น้องแบบตัวเล็กๆเลยนะแล้วก็มาตอนเนี้ยน้องพันโตแล้วอ่ะแต่ว่าสิ่งที่ผมปลื้มมากๆเลยคือน้องพันก็ ยังไม่ลืมพี่สัจจังอ่ะว่าเป็นคนที่ทำให้น้องยืนเข้ามายืนในจุดนี้ได้เวลาเจอพี่สัจจังก็จะเข้าไปขอถ่ายรูป คู่กันอยู่เสมอนะครับเข้าไปคุยเข้าไปแสดงความเคารพพี่สัจจังอยู่เสมอซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่ดีมากๆผมแบบ อ่ะผมก็หนึ่งในฐานะแฟนคลับน้องสัจจังตัวยงนะก็เห็นแล้วก็รู้สึกว่า เอ็นดูน้องพันธุ์มากๆเลยนะครับที่เขาให้เกียรติพี่สัจจังมากไม่ปีนเกลียว พี่สัจจังไม่เล่นหัวพี่สัจจังเนี่ยผมว่าเนี่ยแหละคือการแสดงการเคารพกับรุ่นพี่ที่มันเป็นเรื่องที่ดีมากๆแล้วก็น่ายกย่องเด็กคนนี้มากๆจริงๆนะครับ อ่ะก็หมดไปแล้วกับผลงานต่างๆในรอบปีรอบแล้วก็ ตั้งแต่น้องเข้าวงมาด้วยนะครับก็ในอนาคตต่อไปก็ขอให้น้องพันธุ์ รวมถึงอวยพรวันเกิดด้วยก็แล้วกันนะครับก็ขอให้น้องพันธุ์มีความสุขมากๆสมหวังทุกสิ่งที่ได้ก็สมปรารถนานะครับในเรื่องของ ผลงานเนี่ยก็ขอให้มี ได้ติดซิงเกิลติดเซเว่นสื่อในทุกซิงเกิลเหมือนเดิมเลยนะครับแล้วก็ขอถ้ามีโอกาสก็ขอให้น้องได้เป็น center เพลงหลัก ด้วยเหมือนกันนะครับก็ น่าชื่นชมน้องมากๆนะครับก็ โอ้ ปีนี้ผมว่าน้องปังอ่ะปังแน่นอนนะครับเพราะว่า ปีที่แล้วอย่างลอยกระทงเนี่ยน้องก็ยังได้มีโอกาสได้เป็น ขวัญใจ เขาเรียกอะไรนะ นางนพมาศลอยกระทงด้วยนะครับ ก็ดวงเดิงอะไรมาหมดแล้วนะครับ ปีนี้ เยี่ยมแน่นอนนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้หนูอยู่เสมอนะจ๊ะน้อง พัน สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ